วันนี้จะมา แนะนำนะครับ ปัญหารถยนต์ Nissan NV เครื่องหัวฉีดรุ่นแคปใหญ่นะฮะ เกิดอาการ ความร้อนสูงนะฮะผมได้นำรถไปเปลี่ยน หม้อน้ำแล้วนะฮะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน วาล์วน้ำนะครับตรงนี้นะฮะ ตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนหม้อต้ม แก๊สนะฮะ ได้มีการถ่ายน้ำ หล่อเย็นทั้งหมดแล้วนะครับ ทดสอบละ อากาศนั่นคือความร้อนน้ำ ดันที่หม้อพัก เปลี่ยนทุกอย่างนะครับก็ยังไม่หายนะฮะสุดท้ายนะฮะ ก็ อาการคือถ้าเราเอาขวดน้ำนะฮะคว่ำไว้ที่ ตัวหม้อน้ำมันจะเกิดจากฟองขึ้นมาเป็นฟองอากาศขึ้นมานะครับ เราก็เลย ช่างก็เลยตรวจสอบเปิดฝาสูบฮะ แล้วก็เปลี่ยนปะเก็นตรงนี้นะฮะนี่ปะเก็นเครื่องนะ ระหว่าง ฝาสูบกับเครื่องยนต์ฝาสูบกับเสื้อสูบนะฮะ ช่างบอกว่าเกิดอาการไหม้นะตรงนี้นะ เกิดอาการไหม้ทำให้ ความร้อนในกระบอกสูบเข้าไปใน น้ำยาหล่อเย็นทำให้เกิดอาการร้อนนะก็เปลี่ยน ปะเก็นตัวแท้เข้าไป หลังจากเปลี่ยนก็ถือว่าความร้อนก็เป็นปกติครับก็ฝากไว้เป็นความรู้นะครับถ้า รถร้อนสูง เปลี่ยน หม้อน้ำแล้วไม่หายก็คงต้องดูที่ปะเก็นครับอาจจะเป็นที่ปะเก็นก็ได้ นะครับ ร้อนสูงนี่คือร้อนเกือบถึงสุดแล้วนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ